ตรงด้ามปืนเนี่ยก็มีการเลเซอร์นะคะ น้องแมว ชื่อน้องบ๊อบคนนะชื่อปั้น แต่ว่าน้องแมวนะชื่อบ๊อบ ซึ่งไก Glock ปกติเนี่ยเวลาเราขึ้นลำ ไกอ่ะมันจะถูกง้างออกมา แต่ว่าอันเนี้ยไม่แตกต่างจากเมื่อกี้เลย คือไกนี่คือคมมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาอยู่กับปืนของคุณปั้นจากเพจ Tacticool BoB นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็สนับสนุนโดย Collagen ซีลีนนะคะ ซึ่งคุณปั้นเป็นเจ้าของนั่นเองสำหรับปืนกระบอกนี้นะคะ เดิมก็คือ Glock สามสิบสี่ Gen สาม นะคะทุกคน แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยแทบจะไม่เหลือเค้าโครงของความเป็น Glock แล้วนะคะ ซึ่ง Glock สามสิบสี่ เนี่ยจริงๆแล้วก็คือ Glock สิบเจ็ด นะคะ ที่มีการยืดตัวสไลด์แล้วก็ลำกล้องออกมานะคะ มันก็จะยาวกว่า Glock สิบเจ็ด อยู่แต่โครงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น Glock สิบเจ็ด นะคะ ส่วนที่ยังเดิมที่สุดของปืนกระบอกนี้นะคะ ก็คือลำกล้องที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย นอกจากการไปทำสี พี วี ดี มานะคะลำกล้องของ Glock สามสิบสี่ เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าจุดสามหนึ่ง นิ้ว แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยคุณปั้นเนี่ยก็ได้ทำการแต่งซิ่งมาหมดแล้วนะคะ โมก็จะมาไล่กันไปทีละจุดเลยเริ่มจากภายนอกกันนะคะ dot ที่ใช้เนี่ยก็เป็น dot ของ Trijicon เอส อาร์ โอ นะคะ ซึ่งก็เป็น dot รุ่น top ๆเลยที่ใช้ในการติดปืนพกนะคะ ส่วนของสไลด์เนี่ยก็มีการทำ serration ด้านหน้าด้านหลังใหม่นะคะ แล้วก็มีการเจาะสไลด์ด้านข้างสองด้านเพื่อลดน้ำหนัก เนื่องจากว่าการที่เราวาง dot เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้น้ำหนักของสไลด์เพิ่มขึ้นนะคะ เราเลยต้องเจาะสไลด์นะคะ เพื่อให้น้ำหนักเนี่ยลดลงชดเชยกันนะคะ เพื่อให้ cycle ของปืนเนี่ยทำงานได้อย่างปกติเหมือนเดิมแล้วก็ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะคะ ก็ถอดออกไปเนื่องจากว่าก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะก็ติด dot แล้ว ส่วนด้านข้างนะคะ ก็มีการเลเซอร์ทาราน Tactical ซึ่งอันนี้ก็เป็นทารานเมืองไทยนะคะ ก็ทำเพื่อความสวยงาม โครงปืนด้านล่างนะคะ คือ Glock Gen สาม ปกติเนี่ยมันก็จะมีร่องนิ้ว ซึ่งตรงนี้ก็ลบร่องนิ้วออกไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำ stripping ใหม่ทั้งด้ามเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังรวมไปถึงด้านโครงบนบนตรงนี้ด้วยนะคะตรงด้ามปืนเนี่ยก็มีการเลเซอร์นะคะ น้องแมว ซึ่งน้องแมวตัวนี้ชื่อน้องบ๊อบนะคะ ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าคุณปั้นเนี่ยชื่อบ๊อบนะคะ คนนะชื่อปั้น แต่ว่าน้องแมวนะชื่อบ๊อบ ส่วนด้านล่างนะคะบ่อแม็กเนี่ยเป็นของ Magpul Low Profile นะคะ ก็สังเกตได้เลยว่ามันจะไม่ได้ใหญ่มาก เนื่องจากว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ใช้ในการพกพาด้วยนะคะ ก็เลยไม่อยากได้ที่มันใหญ่เถอะทะ ปุ่มปลด magazine เป็นของ Septec ส่วนของภายในนะคะ ก็มีการเปลี่ยน guide rod เป็นของล็อกโยก๊อกนะคะ แล้วก็ไกเนี่ยก็ใช้เป็นของทิมมี่อัลฟาซึ่งสังเกตเห็นนะคะ จากภายนอกได้เลยก็คือ ถ้าเวลาเราขึ้นลำเนี่ย ถ้าเป็นไกก๊อกเนี่ยขึ้นลำแล้วเนี่ยไกอ่ะมันจะถูกง้างออกมา จะเป็นที่สังเกตกันได้อย่างชัดเจนเลย แต่ว่าอันเนี้ยไม่แตกต่างจากเมื่อกี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าไกทิมมี่อัลฟาอันนี้นะคะ เวลาขึ้นลำปุ๊บเนี่ย เข็มเนี่ยเขาจะง้างสุดเลย แล้วเวลาเดินไกเนี่ย มันเป็นแค่การปลดล็อกเข็มเท่านั้น ฉะนั้นอะระยะเดินไกลอะเขาจะ smooth แล้วก็หลุดคม คือไกจะคมมากๆกว่าก๊อกปกติเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวโมลองไปทดสอบยิงกันเลย หืม มันลงต่ำหมดเลยอะคุณปิง คือยังไม่ชินกับปืนเลยจริงๆอะ recoil ก็เนี่ยปืนโพลิเมอร์ โมคุมไม่อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับปืนก๊อกนะคะ ซึ่งโมก็ไม่ได้ยิงบ่อยนะ คือเขาบอกว่าคนที่ยิงปืนก๊อกเก่งๆเนี่ยเขาแนะนำมาว่าถ้าจะยิงปืนก๊อกเนี่ยเขาให้ grip สูงนะคะ ซึ่งเวลา grip สูงเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะคะ เรื่องของคันค้างสไลด์ ที่หลายๆคนนะคะ ก็คือยิงเสร็จแล้วสไลด์ไม่ค้าง เนื่องจากว่ามือ grip อยู่แล้วเข้าไปกดคันค้างสไลด์ไว้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะก็ grip ต่ำแล้วก็ไปดันคันค้างสไลด์ขึ้นทำให้เวลายิงเนี่ยติดขัด ซึ่งตรงนี้นะคะ ทางคุณปั้นก็มีการแก้ไขนะคะ ยกคันค้างสไลด์ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวให้ดู เวลาเรา grip เนี่ย grip สูงแค่ไหนนะคะ ก็จะไม่โดน หลายท่านนะคะที่ใช้ปืนก๊อกแล้วติดการ grip ปืนสูงๆนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โมแนะนำให้แต่งกันค่ะ สองเป้ากระดาษแล้วก็สี่เพจเหล็กนะคะ
ครับ มาคุณโม
คราวนี้เป็นคุณปิงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะคะ โอเค Shooter are you ready? Stand by.
อืม ต้องบอกว่าไกทิมมี่อัลฟาเนี่ยเป็นไกที่ผมว่าต้องใช้ความคุ้นเคยพอสมควรเลย เพราะเมื่อกี้พยายามจะคลาย reset แล้วกดย้ำเข้าไป มันไม่ลั่นนะฮะ เนี่ยทุกคนลองดูนะ เดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า โทษที ปล่อย reset มันไม่ดีดออกมา มันต้องปล่อยสุดเลย
อืม
อืม เพราะปกติผมเวลาผมปล่อย reset ผมจะปล่อยแค่นี้ มันควรจะตึกแล้ว
แต่มันคมมากเลยนะคะคุณปิงมันไม่เหมือนไม่มีจังหวะการลากไกเลยอะ
ใช่ใช่ ก็คือตอนที่เอาปืนกระบอกนี้มาคุณปั้นก็ก็เตือนอยู่ว่าพยายามทำความคุ้นชินกับไกนิดนึง เพราะว่า reset มันจะไม่เหมือนปืนทั่วไป
อืม
คือแบบเมื่อกี้พยายามย้ำย้ำเฮ้ยมันไม่ลั่นพอปล่อยสุดลากตึกก็ dot ก็ตก
ค่ะ เหมือนคุณปั้นวางยาเราสองคนยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเอาปืนมานะ
เออ ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยปืนอ่ะดีนะทุกคน แต่ว่าก็อยู่ที่คนด้วยนะ
ครับ
คือถ้าคนไม่คุ้นชินนะคะ ก็อาจจะยิงได้ไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าคนเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปืนอีกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์กระสุนอ่ะปืนสิบกระสุนอีกสิบก็ได้นะคะ
ใช่ เดี๋ยวลองอีกชุดหนึ่งดีกว่านะครับ
ได้เลย โอเค เดี๋ยวให้สัญญาณ
อืม ครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าทำความคุ้นชินกับไก ทิมมี่อัลฟาได้นิดนึงเนี่ยก็ ดีขึ้นครับ แล้วนี่ดูดูกลุ่มกระสุนที่ยิง
สี่นัดนี่คือของคุณปิงนะคะ
อ่าใช่ก็ประมาณนี้เลย
ทั้งสองรอบ ข้างนอกของใครก็ไม่รู้ค่ะ
นะครับ
<laughs> โอเคค่ะ ก็จากการทดสอบยิงไปนะคะ เหมือนโดนวางยาเลยทุกคน คือไม่คุ้นชินกับปืนนะคะ โดยที่เราดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเนี่ย คือแบบเอ้ยดูซิ่งดูอะไรทุกแบบยอดเยี่ยมมากเลยทุกอย่างนะคะ แต่ว่ามันถูกแต่งมาแบบแทบจะทุกส่วนแล้วนะคะ คือเพื่อคนคนนึงเลยเพื่อเจ้าของปืนเลยด้วยซ้ำนะคะ ตามความชอบของเขา อ่ะจากการที่เราทดสอบไปเนี่ยก็คือมีเรื่องของไกนะคะ ที่ต้องใช้เวลาในการทำความคุ้นชินมากๆเลย คือส่วนตัวโมก็ชอบไกแบบนี้นะ ที่มันค่อนข้างคมเลย เพราะว่าโมไม่ค่อยชอบไกแบบระบบเข็มพุ่งที่แบบเออมันจะหยุ่นหยุ่นหน่อย แต่เนี้ยดีมากแต่ไม่ชินนะคะ ซึ่งคุณปิงก็บอกเหมือนกันว่าเอ้ยยิงยิงไปเนี่ยคือแบบ เรารู้สึกว่าแบบ เออเราเรายิง reset ไกก็รู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่ใช่จังหวะที่เรายิงนะคะ ก็ต้องอาศัยความคุ้นเคยกับมันสำหรับใครที่มีก๊อกนะคะ ทั้ง สามสิบสี่ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางการแต่งได้เลยนะคะ มีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางโม หรือว่าทางคุณปั้นเพจ Tacticool BoB ได้เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์คลิปนี้นะคะ คอลลาเจนซีลีนค่ะ